ชีวิตแล้วด้วยวัยหกสิบเก้าปี แล้วก็มีเรื่องประหลาดอีกเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นขณะทำพิธีสวดศพพ่อในวันที่หกมีฝูงผึ้งจำนวนมาก บินมาเกาะที่ลำโพงแล้วก็บินไปทั่วๆขณะพระกำลังเทศน์ แต่ผึ้งก็ไม่ได้ทำอะไรใครซึ่งหลายคนก็สงสัยไปตามๆกัน ว่าผึ้งพวกนี้มาจากไหนและมาทำไม แต่พอรุ่งเช้าก็พากันบินกลับไปหมด แล้วก็มีเหตุการณ์ของฝูงผึ้งเช่นนี้อีกครั้งตอนพี่ชายบวชให้พ่อหลังจากที่พ่อเสียชีวิตแล้ว หลานสาวลูกเป็นลูกของน้องชาย คนที่เจ็ด พี่สาวคนที่สองของลูกก็รู้สึกรักและเอ็นดูหลานคนนี้มากรักตั้งแต่แรกเกิดจึงได้ขอมาเลี้ยงไว้ หลานสาวเป็นเด็กน่ารักและฉลาดแต่ต่อมาด้วยความซนตอนอายุหนึ่งขวบ เอามือไปจับปลั๊กไฟที่เสียบออกซิเจนตู้ปลามาอม <laughs> นี่ก็ ลูกอม เลยโดนไฟดูด ทำให้การทำงานของสมองหยุดชะงักขาดออกซิเจนไปชั่วขณะ หลังจากนั้นก็มีอาการเหมือนเป็นอัมพาตช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยพูดไม่ได้ ต้องกินแต่อาหารเหลวๆต้องถ่ายบนที่นอนหลานเป็นอัมพาตตั้งแต่อายุหนึ่งขวบจนกระทั่งถึงสิบขวบก็เสียชีวิตลง เรื่องนี้มีเหตุทั้งนั้นแหละ เรื่องนี้มีเหตุ พระน้องชายคือลูกคนที่เก้าเป็นลูกคนสุดท้องของบ้าน ช่วงระหว่างที่แม่ตั้งท้องแม่กินอะไรไม่ได้นอกจากข้าวกับน้ำเชื่อม หวานมาตั้งแต่เกิด พอแม่ตั้งท้องก็ อะไรไม่เอาทั้งนั้นแหละ ข้าวกับน้ำเชื่อมแค่นั้นแหละ พอคลอดออกมาก็ไม่ยอมลืมตาจนกระทั่งถึงวันที่เจ็ด สุขสายญาติไปถึงเจ็ดวัน หลับเป็นสุข อมยิ้ม จึงค่อยลืมตาได้เหมือนเด็กคนอื่น แต่เป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายมาก ถ้ามีไข่เจียวก็กินไข่เจียว ถ้าไม่มีไข่เจียวก็ไม่กิน และไม่รู้เลี้ยงง่ายเลี้ยงยาก และมักจะประสบภัยทางน้ำจมน้ำเกือบตายถึงสองครั้งสองครา เนี่ยพระน้องชายคนนี้ แต่ก็มีคนช่วยไว้ทัน ครั้งที่สองแม่ต้องว่ายงมอยู่ถึงสามครั้ง จนแม่บอกว่าถ้างมไปเจอจะขอตาขอตายตามลูกคนนี้ ในสุดลูกทนอ้อนวอนไม่ไหวก็เลยเจอ เรื่องนี้มีเหตุเอ่อมีเหตุทั้งนั้นแหละ เอาลองสันนิษฐาน <laughs> ทำไมตั้งครรภ์แล้ว อยาก กินข้าวกับน้ำเชื่อม
เออ
แต่หัวหน้าฉันคงไม่รู้หรอกเพราะไม่เคยตั้งครรภ์เลย
ไม่เคย
ส่วนตัวลูกเองทำอาชีพขายอาหารตามสั่ง ขายข้าวแกงมีปัญหาชีวิตอยู่สองเรื่อง คือ ลูกจ้างอยู่ไม่ทน <laughs> ออกบ่อย <laughs> เรื่องที่สอง <laughs> เอาสันนิษฐานดิ ไม่เกี่ยว <laughs> อุปการะน้องชายสามี ซึ่งเขาเหมือนเป็นคนหนักไม่เอาเบาไม่สู้ ก่อหนี้สิน ซึ่งลูกจะมีส่วนคอยช่วย <laughs> รับผิดชอบด้วยค่ะ เออทุกเรื่องมีเหตุทั้งนั้นแหละ <laughs> คำถาม คุณตาเป็นคนดีดีแต่ทำไมต้องมาชนไก่และกัดปลากัดด้วยคะ บุพกรรมใดที่ทำคุณตาป่วยเป็นมะเร็งลำคอ ก่อนตายคุณตามีคตินิมิตอย่างไร ตายแล้วไปอยู่ที่ไหน ได้รับบุญที่อุทิศไหมมีอะไรอยากฝากบอกใครบ้างคะ บุพกรรมใดที่ทำให้พ่อเป็นโรคเส้นติดอย่างแรงเป็นเบาหวานความดัน โรคหัวใจขาดเลือด ตายแล้วท่านได้มาปลุกพี่ชายที่นอนเฝ้าอยู่หรือไม่ และในวันสวดศพวันที่หกและวันบวชพี่ชายที่บวชให้พ่อ ฝูงผึ้งพวกนั้นมาจากไหน เกี่ยวอะไรกับการตายของพ่อไหมคะ ตอนนี้คุณพ่อเป็นอย่างไรบ้างได้รับบุญที่อุทิศไหมคะ มีอะไรอยากฝากบอกใครบ้างคะอือหือ บุพกรรมในทำให้พี่สาวต้องขอหลานสาวจากน้องชายมาเลี้ยง เคยมีความสัมพันธ์ในอดีตกันมาอย่างไรและหลานสาวมีบุพกรรมใดที่โดนไฟดูด และทุพพลภาพถึงสิบปี ตอนนี้ตายแล้วไปอยู่ที่ไหนได้รับบุญที่อุทิศไหมคะ ทำไมตอนแม่ท้องพระน้องชาย ถึงกินได้แต่ <laughs> ข้าวกับ <laughs> กับน้ำเชื่อม <laughs> มันก็น่าน่าคิดเหมือนกันนะ และบุพกรรมใดทำให้ตอนเกิดมา <laughs> พระน้องชายจึงไม่ยอม ลืมตา คงลืมไปมึง <laughs> ต้องตกน้ำเกือบตายถึงสองครั้ง ตอนนั้นคงอยากจะฝึกเป็นแชมป์โอลิมปิกแชมป์ว่ายน้ำมึง พระน้องชายเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรทำไมถึงได้มาบวชคะ พระน้องชายถามหรือว่าลูกถามเนี่ย <laughs> บุพกรรมใดจะทำให้ตัวลูกมีบริวารที่อยู่ไม่ทน และต้องมา อุปการะน้องชายสามีลูกควรจะทำอย่างไรต่อไปเพื่อเขาสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง ลูกเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาในรูปแบบใดคะ ทำอย่างไรถึงจะมีชีวิตที่ดีขึ้น และสร้างบารมีกับหมู่คณะไปได้ตลอดรอดฝั่ง คุณตาเป็นคนดีดีแต่ต้องมาอยู่ในหมู่คนที่ชนไก่และเล่นปลากัดเพราะ ที่ตรงนี้นะจ๊ะกรรมในอดีตและปัจจุบันที่คบคนพาลเห็นไหมจ๊ะมงคลข้อที่หนึ่งเนี่ยเห็นไหม เลยเป็นประเพณีนิยม ชวนกันไปชนไก่กัดปลาจ้ะข้อหนึ่งของมงคลสามสิบแปดการที่ไม่ผ่านเห็นไหม คบคนพาลพาลพาไปหาผิดนี่เรื่องจริง คุณตาป่วยเป็นมะเร็งลำคอเพราะกรรมในอดีตเชือดคอไก่หรือคอสัตว์ ในสังคมเกษตรกรรมกับกรรมปัจจุบันที่ชนไก่และเล่นปลากัดเป็นกรรมเสริม ก่อนตายก็เห็นภาพบุญปนบาปสลับกัน เห็นทั้งภาพชนไก่ กัดปลา มาสลับกับภาพบุญ จึงทำให้จิตผ่องใสอันนี้บุญปนบาปนะจ๊ะ ไม่ใช่บุญสลับกับบาปนะแต่ภาพมันเกิดสลับกัน จิตผ่องใสไม่เต็มที่จึงได้ไปเกิดเป็นเทพกินนร ชั้นสูง เป็นกินนร เทพกินนรชั้นสูง ที่ป่าหิมพานต์ไม่ใช่โรงเรียนกินนอนนะ <laughs> โรงเรียนกินนอนโอ้ยมีปีก อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็น อะไรดีๆตรงนี้ ที่ป่าหิมพานต์ชั้นจตุมหาราชิกา กินนอนชั้นสูงที่ป่าหิมพานต์ กินนอนนอนอย่างไร กินอย่างไรนอนอย่างไรเนี่ย และอยู่อย่างไร มีสังคมอย่างไร มีกี่ชั้นนี่ชั้นสูงก็ต้องมีชั้นกลางแล้วก็ชั้นล่างชั้นหนึ่ง <laughs> ชั้นสูงชั้นกลางชั้นล่าง อืมไม่ค่อยมีอารมณ์เล่าต้องขยายจานให้เยอะๆแล้วถึงจะเอาเทพกินนอนมาไล่ฟังได้รับบุญที่อุทิศไปให้จึงทำให้มีทิพยสมบัติมากขึ้น เช่นมีอาหารทิพย์ที่ประณีตขึ้นกายเรืองรองขึ้น ท่านฝากข้อความมาว่าท่านอยากได้บุญมากกว่านี้จะได้พ้นจากสภาพบุญปนบาป และไปเกิดสูงกว่านี้จ้ะ พอไปเป็นกินนรนั้นถึงจะรู้แล้วถึงแม้จะเป็นชั้นสูงก็ตามไฮโซของกินนรแต่ก็ไม่อยากจะเป็นต่ออยากจะไปให้มันสูงกว่านี้